โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกกระโดดกางขาสี่ครั้งนะครับส้นเท้าขวาปลายเท้าซ้ายนะครับจังหวะจะเป็นหนึ่งและสองและนะครับมือก็จะเก็บนะครับจากนั้นเปลี่ยนแปลงที่มือครับชี้ข้างบนอยู่ที่หัวนะครับกระโดดอีกสองครั้งที่สามและสี่และจากนั้นก้าวขาซ้ายนะครับมือขวาแตะไหล่ซ้ายครับที่ห้า ลูบไปทางด้านขวาที่และและสลับครับผมก้าวขาขวามือซ้ายแตะไหล่ขวาที่หกลูบที่และจากนั้นครับให้เบ่งกล้ามนะครับพร้อมกับขยับนะครับขาขวาส้นปลายส้นครับจังหวะจะเป็นเจ็ดและแปด และก้าวขาขวานะครับมือขวาปัดออกที่หนึ่งและปัดเข่าซ้ายยกเข่าซ้ายขึ้นสองและชิดครับที่และก้าวขาขวาไปข้างหน้าครับหมุนสะโพกสามและสี่ จากนั้นครับผมชิดทุบลงที่ห้าเปิดเข่านะครับและย่อลงที่หก และขึ้นนะครับเปิดเข่าลงน้ำหนักขาขวาที่เจ็ดและเก็บจังหวะครับผมที่ตแรกแปด และปัดฟรีหนึ่ง โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับรอจังหวะนะ เตรียมห้า หก เจ็ดกระโดดเก็บแขนเลยหนึ่ง สองชี้ขึ้นสาม สี่เก้าซ้ายห้าและขวาหกเบ่งกล้ามครับเจ็ดและแปดเก้าขวาปัดหนึ่งยกซ้ายสองสะโพกสาม สี่ทุบขวาห้าย่อลงหกขึ้นขวาเจ็ดเก็บแปดปัดหนึ่ง เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมเพลงนี้ค่อนข้างใช้ skill การเต้นนิดนึงนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองฝึกนะครับก็สามารถฝึกได้เลยนะครับเต้นไม่ได้เต้นไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายเฮ้